สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมารวยนำโชค Channel ค่ะ ส่วนวันนี้สองตัวบนล่างคนโคราชค่ะ มีสามเก้าสามศูนย์สามหนึ่งสามสองสี่เก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองห้าเก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองหกเก้าหกศูนย์หกหนึ่งหกสองเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองค่ะ ส่วนวันนี้งวดที่ผ่านมาเข้าศูนย์หนึ่งเก้าค่ะ งวดนี้สามตัวสองเก้าศูนย์ค่ะ ต่อมาเลขปู่สำนักป่าช้าค่ะ บนสามเจ็ดศูนย์สองตัวสามเจ็ดสามศูนย์เจ็ดศูนย์ล่างสามตัวเก้าห้าศูนย์สองตัวเก้าห้าห้าศูนย์ค่ะ ต่อมาแม่น้ำมนต์พารวยค่ะสองตัวมีหนึ่งสามหนึ่งห้าหนึ่งหกสามห้าสามหกห้าหกหนึ่งเก้าห้าเก้าค่ะ ต่อมาคนคอหวยค่ะ ล่างมีแปดเจ็ดสี่หนึ่งสี่สามสามสองห้าสองเจ็ดสองค่ะ ต่อมาคนคอหวยค่ะสามตัวมีหกสองสามหกสองเจ็ดสองตัวสองสามสองเจ็ดสองหกสามหกสามเจ็ดค่ะ ส่วนมินิสองตัวล่างค่ะ มีหนึ่งสี่หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์หนึ่งสองเก้าสี่เก้าหกเก้าศูนย์เก้าสองค่ะ ต่อมา at สุทัศน์ค่ะสองตัวบนสามสองสามหกแปดหกเก้าสองเก้าสี่สามตัวสองสามหกสองแปดหกสามเก้าสองหกสามสองเจ็ดสามสองเจ็ดสามหกเก้าสามสองเก้าสามหกค่ะ ต่อมา at สุทัศน์ค่ะล่างมีศูนย์ห้าห้าศูนย์สี่ห้าห้าสี่เก้าศูนย์ศูนย์เก้าค่ะ ส่วนเบนี้วิ่งให้เด่นห้าสามตัวสองห้าเก้าสองตัวห้าหนึ่งห้าสองห้าแปดห้าศูนย์ค่ะ ต่อมาเลขล็อกกองสลากค่ะ ล่างศูนย์เก้าเก้าศูนย์ค่ะ ต่อมา at นะโมเขาวิ่งให้เด่นศูนย์สองตัวศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เก้าค่ะ ต่อมากุมารทองค่ะสามตัวศูนย์เก้าสี่สองตัวศูนย์เก้าศูนย์สี่เก้าสี่ค่ะ ส่วนมินี้วิ่งให้เด่นสามเด่นเจ็ดค่ะสามตัวเก้าศูนย์ห้าแปดสามเจ็ดสองตัวเก้าศูนย์เก้าแปดสามเจ็ดห้าศูนย์ห้าเก้าสามแปดเจ็ดแปดค่ะ ต่อมาเลขประมูลค่ะวิ่งให้เด่นสองสามตัวเจ็ดสองห้าเจ็ดสองหกเจ็ดสองเจ็ดสองตัวสองศูนย์สองเจ็ดสองแปดสองเก้าค่ะ ต่อมาพิชัยใจหวานค่ะสามตัวมีหกหนึ่งศูนย์แปดหนึ่งเก้าห้าหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์สองแปดหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองศูนย์หนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์เก้าหนึ่งสามสองสี่หนึ่งหนึ่งสองตัวหกเก้าห้าหนึ่งศูนย์หนึ่งหกแปดหกหนึ่งค่ะ ส่วนมินิสามตัวมีหนึ่งสองเจ็ดเจ็ดสองแปดหนึ่งสองศูนย์หนึ่งสองแปดหนึ่งเจ็ดแปดหนึ่งสองหนึ่งสองเจ็ดเจ็ดสองตัวสองศูนย์สองเจ็ดสองแปดแปดเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดค่ะ ส่วนมินี้เข้ามาห้างวดแล้วค่ะ งวดนี้ให้เด่นหนึ่งเด่นเก้าสามตัวศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งสองศูนย์หนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งศูนย์หกหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งสองหกหนึ่งเจ็ดหกหนึ่งเก้าหกหนึ่งศูนย์ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ